ดีจ้าพี่น้องจ้า กุจีหน่อยสิมาเปิดกล่องไปรษณีย์เนาะจ้ะว่าในกล่องไปรษณีย์นี่มีหยังเนาะจ้ะพี่น้องจ้ากุจีหน่อยได้รับจากน้องสาวเนาะจ้ะน้องสาวฟังอ่าอยู่ทางเยอรมนีเนาะจ้ะอ่าน้องสาวสาวแปมสาวแปมคนโกดเด้อจ้ะพี่น้องจ้าอ่ากุจีหน่อยหูจักน้องสาวแปมเวทีของน้องคำผาน ตอนนั้นกุจีหน่อยไปซอยน้องคำผานแล้วก็ อ่าไปพอน้องนะจ๊ะน้องบอกว่าถูกชะตากับพี่กุจีกันเลยอ่าส่งของมาให้พี่กุจีเนาะจ้ะและพี่กุจีเดี๋ยวสิมาเปิดเนาะจ้ะว่ามีหยังอยู่นี่เนาะจ้ะจังใดอ่า จังใดกุจีหน่อยก็กราบขอบพระคุณพี่ยูหลายๆเด้อจ้ะที่เฮ็ดให้กุจีหน่อยได้พ้อกัลยาณมิตรที่ดีเนาะจ้ะกราบขอบพระคุณพี่ยูหลายๆเด้อจ้ะโอเคเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าว่าทางในมีหยังเนาะจ้ะข้างในนี่มีหยังเนาะจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งว่าข้างในนี่มีหยังกันเนาะจ้ะ ตัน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  ดิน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  ตัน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  เดี๋ยวมันลุ้นนำกันนะจ๊ะ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะจ๊ะ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันว่าข้างในมีอะไรเอ่ย มาลุ้นนำกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋าว่าข้างในมีหยังนะจ๊ะ ลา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  อ่า คือหยังเนาะ จ๊ะ อะชะชะชะ คือหยังเนาะคือหยังเนาะจ้า เฮ้ย ไอ้ยา ไอ้ยาพี่น้องจ๋า ว้าว ไอ้ยา น้องฮอมาอย่างดีเลยเนาะจ้า ตัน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  ตันตันตันน้องเอาล่องมาอย่างดีนะจ๊ะล่องมาอย่างดีนะจ๊ะ ตันตันตันพี่น้องจ๋าเบิ่งนี่จ้า อุ้ยพี่น้องจ๋าสองกระปุกนะจ๊ะ สองกระปุกเลยจ้าพี่น้องจ๋า พี่น้องหูบอกว่ามันคือหยังนี่จ้า กลืนน้ำลายกูจีน้อยกลืนน้ำลาย <laughs> พอได้เห็นกลืนน้ำลายนะจ๊ะเดี๋ยวกันนะจ๊ะกลืนอีกรอบนะจ๊ะ ป๊าดพี่น้องจ๋าพอได้เห็นกลืนน้ำลายเลยจ้ะพี่น้องจ๋าแจวบ้องจ้าน้องส่งแจวบ้องมาให้กุจีหน่อยสองกระปุกเลยจ้ะกระปุกใหญ่เด้อจ้ะบ่แม่นกระปุกน้อยๆเด้อจ้ะกระปุกอย่างใหญ่เลยจ้ะนี่จ้ะซีนมาอย่างดีเลยเนาะจ้ะแล้วก็ห่อมาลองเอาลองมาอย่างดีเลยจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ยโอ้ยน้องแปมขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะน้องลากราบขอบพระคุณหลายๆน้องลาพี่กุจีหน่อยกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะจ้ะกราบขอบพระคุณพี่ยูนำเด้อจ้ะถ้าบ่มีพี่ยูเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ากับบ่ได้พ้อกัลยาณมิตรที่ดีเนาะจ้ะเพราะว่าพี่น้องจ๋าอย่าลืมว่าอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เราก็เฮามาเฮ็ดพี่ยูเนาะจ้ะแล้วก็อยู่บนเวทีของน้องคำผานพอดีน้องน้องอยู่หน้าเวทีกุจีหน่อยอยู่บนเวทีแล้วก็พ้อกับน้องเนาะจ้ะ น้องส่งอ่ะแจวบ้องมาให้สองกระปุกใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋ากราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะน้องแปมกราบขอบพระคุณหลายๆกุจีหน่อยสิแบ่งไปให้อ่าพี่น้องคนไทยได้กินน้ำเนาะจ้ะที่อยู่สวีเดนนี่เนาะจ้ะเดี๋ยวสิแบ่งแบ่งไปให้เพิ่นน้ำเนาะจ้ะ ป้าน้องลาเดี๋ยวขอแกะเนาะจ้ะปุ้ยน้องลา โอ้ยเว้าบ่ออกเลยกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะน้องลาป้าด โอ้ยเนาะจ้ะตื่นตันใจอีหลีจ้ะเว้าบ่ถูกเลยจ้ะบัดนี้ เดี๋ยวแกะแกะเนาะจ้ะปุ้ย อ้ายพี่น้องจ๋าบ่แม่นกระปกกระปุกน้อยๆเด้อจ้ะ มันถึงนั่นเนาะจ้ะกั้นกระแทกมากกระแตกเห็นบ่น้องน้องอย่างดีเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเอากล่องนั่นกล่องกั้นอย่างดีเด้อจ้ะ โอ้ยน้องลาขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ พี่น้องจ๋าดู คนละประเทศยังส่งมาให้โอ้ย ส่งให้ส่งของแสบมาให้กินนำจ้ะป๊าดมือใหม่สั่นติล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า เอ้ยอย่า กันกระแทกยังแตกเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเห็นบ่เนี่ยจ้ะ ป๊าดพี่น้องจ๋าเบิ่งติล่ะจ้ะ แจ่วบ้องจ้ะ กลืนน้ำลายอีกรอบบุ้ย บุ้ย โอ้ยเบิ่งติล่ะฝีมืออีหลีจ้ะฝีมือน้องน่ะ โอ้ยผลบุญที่น้องส่งมาให้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าขอให้อ่าน้องสาวแปมนะจ้ะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยความสุขเงินทองอ่า ขอให้พ่ออยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็ขอให้น้องพ้อกัลยาณมิตรที่ดี คือน้องอ่ามีให้พี่กุจีเด้อจ้าน้องแปมจ้าอ่า ก็ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาดังที่ตั้งใจคิดเด้อน้องลากราบขอบพระคุณหลายๆกราบขอบพระคุณจากใจจริงนะจ๊ะขอให้พระพุทธองค์ปกปักรักษาคุ้มครองน้องให้แคล้วคลาดภัยอันตรายใดๆทั้งปวงมีแต่สิ่งดีๆสิ่งอันเป็นมงคลอ่าเข้ามาในชีวิตเกิดขึ้นกับชีวิตเด้อจ้ะน้องลาพี่กุจีน้อยกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อน้องลานะจ๊ะเดี๋ยวพี่กุจีน้อยสิแบ่งไปให้พี่คนไทยเพิ่นที่อยู่นี่ได้แสบน้ำกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋าได้กินน้ำกันนะจ๊ะกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะน้องลาโอเคนะเจ้าพี่น้องจ๋าตื่นตันใจจนเว้าบ่ออกนะจ๊ะพี่น้องจ๋าบ่แม่นน้อยๆเด้อจ้ะพี่น้องจ๋านี่จ้ะ โอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อน้องลา กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะน้องลาโอเคนะจ๊ะพี่น้องจ๋าถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมอ่าฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้กุจีหน่อยเด้อเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่เนาะจ้ะอาสิบ่ค่อยพ้อกุจีหน่อยอ่าดูปานใดเนาะจ้ะเพราะว่ากุจีหน่อยติดเรียนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าถ้ามีคลิปใหม่ๆคลิปดีๆเดี๋ยวกุจีหน่อยก็สิมาลงให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าโอเคนะจ้ะพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้ะบ๊ายบายบ๊ายบาย